ตอนนี้มีข่าวเรื่องอายัดบัญชีใช่ไหมครับ อ่า เพื่อนๆนะครับที่เป็นไรเดอร์เนาะก็มีข้อต้องกังวลอยู่แล้วแหละว่ากลัวบัญชีโดนอายัดเนาะตังก็ยิ่งหายากอยู่แล้วเนาะ โอเคครับผมก็ อ่าผมมีแนวทางของผมนะครับแล้วถ้าเกิดลูกค้าจะสแกนนะครับ มันจะมีสแกนผ่านนะครับ ผ่านระบบนะครับ ให้ลูกค้าสแกนผ่านระบบไปเลยนะครับนะ แต่ถ้าเกิดโดนอายัดมานะครับ ผม อ่า มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เราก็เลือกลูกค้าไม่ได้เนาะ เออ ลูกค้านะผมจำหน้าได้แล้วกัน <laughs> คือผมจำหน้าได้อะจำบ้านเลขที่ได้อะผมตามมาเลยนะ เออนะครับ เออ อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ คือตอนนี้บัญชีผมก็ปกติดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้านะเห็นคลิปนี้นะครับ หรือ อ่าบางทีไรเดอร์เขาไม่รับโอนนะก็เพื่อนๆกดที่บาร์โค้ดของระบบนะครับ บาร์โค้ดของ Grab นะครับเขาจะมีบาร์โค้ดของ Grab นะครับ ให้พี่ๆลูกค้านะครับ หรือหรือว่าน้องๆลูกค้านะครับ ให้โอนผ่านระบบมาเลยนะครับนะหรือว่าจ่ายแค่เปย์ไปเลย เพื่อความสบายใจทั้งไรเดอร์และลูกค้าด้วยครับ ประมาณนี้นะ เออเนาะโอเค